ทำไมอ่ะ ของใคร
โคตรโง่ไอ้เหี้ยยิงว่าว
ไอ้เหี้ยแล้วกูคิดเสาแล้วเขาจะยิง
มึงต้องพร้อมเลย
กวยต้องเป็นกูให้ชนยัดอะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับมาชมเกมสุดท้ายครับค่ำคืนนี้
หาใกล้ขนาดนั้น
ตอนแรกกูนึกว่าเขาจะยัด
เป็นคู่ระหว่างครับ VS บุรพา กับทางด้านอินทนิน
แต่อย่างเงี้ยง่ายกว่ายิงง่ายกว่ามันตวัดได้เลย
VS บุรพาครับแมตช์ที่แล้วครับ
ต้องถอยเยอะ
แพ้ต่อสกายซิลเวอร์มาครับ1-2ส่วนทางด้านอินทนินครับแพ้กับโนนนารายมาครับ3-2สองทีมนี้ครับยังไม่มีใครชนะมาเลย
ไม่ต่อยแล้ว
พี่แสบเอาอีกแล้วครับแหม ทุกตัวเลยครับพี่แสบฮะ สำรองครับนั่งประจำที่เลยครับมีซุ้มให้นั่งฮะ เบอร์8ครับ เบอร์8ครับบุรพาครับ เบอร์8บุรพาครับ บุรพาครับนั่งที่ซุ้มมานั่งสำรองได้เลยฮะ เวบุรพาครับ ซุ้มมานั่งสำรองครับเชิญเลยครับ
บุหรี่มากครับบุหรี่อ่ะ
ใครวะ บุหรี่ข้างนอกครับบุหรี่ หามาชมเกมอินทนินแม่ควายมาจังหวะนี้แล้วไงยิง ยังเตะอยู่กรรมการให้เป็นลูกเตะมุมครับจังหวะนี้ เตะมุมครับอินทนินเล่นสั้นมาที่หมายเลข8หมายเลข8ยิงอีกก็ยังติดแบ็คขวาครับพี่วัน ทุ่มมา บุรพายิงอีกแม่ลูกนี้ข้ามฟ้าไป ผู้สาประตูเวบุรพาครับป่าลุกของเราเอง มาที่พิทูลพี่วันเปิดมาให้พี่โตไม่ถึงครับอย่างนี้มองกันไม่ได้มาอยู่ที่เจ้าชายหมาป่าก็ติ แม่เจ็บบอลไป หมาพี่เล่น ขวามาที่ตรงกลางลูกนี้ยังไงกรรมการเล่นมาพี่ทูลทำไมเปล่าลูกนี้ตั้งไปหรือเปล่ายังไงยังได้อยู่ครับแหมเกือบโดนไปแล้วครับทางด้านเวียดบุรพา เปิดยาวมาลูกนี้อินทนิน ไม่ได้ลูกนี้ตอตตีเตะสาดยาว อินทนินมองตอตตีมองไม่โดนพี่ทูลเปิดยาวมาให้เจ้าอ้วนของหน้าของทีมเจ้าอ้วนแม่เนี่ยด้านจากด้านหลังจังหวะนี้ฟาว
อยากได้เสื้อทีมไหนไปตัดเอาดีกว่า แล้วสกินชื่อทีมก่อน
แม่ลูกนี้โยกสวยอินทนินมาตรงกลางแม่เสียบอลไปที่บอลกรรมการไม่ว่าอะไร ทัตเตะมาให้ที่ป่าลบ เปิดยามาเจ้าอ้วนแม่ใช้ความหนาบ้างอ้วนยิงด้วยขวาแม่จังหวะนี้ติดอินทนินยังไงเบอร์11เบอร์17แม่เสียบอลไปพี่โตเข้ากลางพี่โตยิงไกลโอ้ย เรียบร้อยไปเลย
เบอร์อะไร
เอาแล้วครับ พี่โตครับ ยิงให้บุรพาออกขึ้นนำอินทนินไปแล้วครับ1-0 อันนี้ อินทนินลองยิงไกลข้ามคานออกไป เดินตามมาครับเบบุรพาพี่วันมาที่พี่ทูนเปิดยาวมาพี่โตพักอกแต่ลูกนี้เสียบอลไปให้ได้อินทนินตรงกลางมาทางด้านแบ็คขวามองหาเพื่อนแล้วเปิดเข้าไปติดพี่ดำพักอกให้พี่โตพักอกลูกนี้พลาดไปเล่นที่บอลทั้งคู่ครับกรรมการไม่ว่าอะไรตรงนี้พี่ดำโมงแหม ยกขาสูงครับจังหวะนี้ หา
เหี้ยเบียร์ขึ้นมาเหี้ย
ครับโรนัลโดฮะ โรนัลโดแห่งไพจิตรพี่ทูลปานโอ้โหแรงสุดๆ
โอ้เหี้ยยิงเว้ย ยิงเข้าก็เสมอแล้วล่ะ ยิงแต่เข้าแล้ว
นี่เล่นสั้นครับมาที่ผู้เล่นหมายเลข8หมายเลข8มาที่35 35มาที่17 17เสียบอลให้พี่โตพี่โตให้พี่ทูลพี่ทูลคืนที่ป่าลบป่าลบทำไงป่าลบลอมหนึ่งทีป่าลบแม่มาให้พี่ดำพี่ดำ พี่ดำพี่ดำมาให้ที่เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนกองหน้าตัวเป้าเจ้าอ้วนแน่ให้พี่โตพี่โตยิงแม่ ไม่เข้า ติดหอยคะแนนความยาวมาพี่ทูลหมดสกัดไม่ได้ครับทางด้านบุรพา เป็นลูกทุ่งของด้านอินทนิน17มาที่8 8ที่17 17แม่ลงไปสวย17 17ทำไง17ยังล็อกอยู่ จังหวะนี้บุรพาได้บอลพี่ดาบมาให้พี่โตพี่โต พี่โต มาให้พี่วันพี่วันมาให้พี่โตพี่โตพี่โตแม่ลูกนี้พี่บอลครับ แรงครับแรงจังหวะนี้ อย่าตัดสินใจด้วยตนเองครับบอลมีกรรมการ แม่ลูกนี้ อินทนินสิบแม่ไม่ดีครับจังหวะนี้ ขาลบก็ไม่รีบครับจังหวะนี้ แม่เล่นมา
ไม่รู้ที่ออกไปนะผมเอามาแล้ว
น็อต แม่เจ้าอ้วน แม่ไม่ได้ครับพี่โตขวานิดนึงได้อยู่ตรงนี้แม่อินทนินมาทำได้สวย17 17ไหลเข้ากลางแม่ติดพี่ดำ
คนเดียว
แม่เจ้าอ้วนโต
ไม่ถึงหลาเฮียยิงไม่โดน
โตลงยิงไกลติดพี่ดำ ดักได้พี่ดำแม่พี่ดำกับขาหลอกยังไงแม่แล้วก็เสียบอลไปเองแม่แล้วก็ฟาวล์ ชนกันระเนระนาดเลยฮะจังหวะนี้
ไอ้บอยตึงเลยปะล่ะ
แม่
ทำไปได้
เอส บอลเอสนะเมื่อกี้ บุรพาครับพี่ทูครับกลางขาด้วยสุดยอด มาแล้วครับระวังขาฉีกครับพี่ พี่ทูนสุดยอดครับแม่ มาที่ป่าลบ ป่าลบมาให้ที่ตัตเตครับเจ้าชายหมาป่า ตัตเตตัตเตเปิดแม่ ที่จะเล่นหมายเลข8ครับเพลย์เมเกอร์ของทีม
ภาคนี่มาไหนมาเนี่ย
ออกด้านซ้ายมาที่เซนเตอร์ครับหมายเลข96ไปทางด้านซ้าย อินทนิน ไปที่ริมเส้นฝั่งซ้ายแม่ตัวพิทูลมาได้17จับบอลไม่ดีเอา12ยิงแม่ ไม่แม่นะจังหวะนี้ เป็นลูกตั้งแต่จากประตูของด้านเวียดบุรพา
แม่ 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 นี่การ์ดได้กลับกินบ้านไหมเนี่ย กลับกินบ้านเหรอ
ให้เย็นอยู่
อ๋อ
บุรพาพี่วานมาให้ที่เจ้าอ้วน ของหน้าของทีครับเจ้าอ้วนอ้วนใช้ตัวความหนาบางอ้วนเนี่ยความหนาสุดยอดนะตัดเตะตัดเตะให้พี่โตพี่โตเสียบอลไปเป็นลูกทุ่งของด้านเวียดบุรพา ลูกบอลครับพี่แสบลูกบอลออกไปฮะโอ้ไม่ดูเลย ถูกมาครับมาให้ที่เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนแม่ใช้ความใหญ่ใหญ่จริงๆนะ ใหญ่แล้วไหวแล้วเจ้าอ้วนตัดเตะเปิดไป อีกนิดจะกลับไม่ได้
เหี้ย
ออกข้างมาครับเป็นลูกทุ่มของด้าน เวียดบุรพา พี่ชูครับทุ่มมาที่ผาลบ ผาลบ ผาลบผาลบยังไงยังหลอกอยู่แหม่ พี่ทูลพี่ทูลพี่วัน พี่โต ทัตติ จะอ้วน แม่จะอ้วนแตะบอลยาวไปนะจังหวะนี้ เป็นลูกทุ่มครับของด้านอินเทอร์เน็ต ผู้มาจังหวะนี้17โดนทัตติมาได้ไหมด้วยพี่ทูลยังมาได้ ทัตติให้ที่ป๋าเตะยาวจังหวะนี้ออกไปแล้ว
เสียวไม่หายเลย
โอ้ยหน้าสั่นเลยฮะถึงกับนั่งเลยฮะแหม
แหมแซวเลยนะ
เอสเลยนะโอเค แหมนั่นเองทุ่มมาหมายเลข8ครับเป็นพิเกอร์ของทีมกระโดดไปได้โดยพี่ทูลยังสกัดไว้ได้อยู่ หมายเลข10ตัวสำรองไอ้นั่นนี่ครับยืนสั่งการอยู่ ใส่เสื้อเหลืองกันเลย จังหวะนี้ฟาวหรือเปล่าหงายเล่นมา ได้ครับจังหวะเมื่อกี้ได้เปรียบครับจังหวะเมื่อกี้ได้เปรียบ ดูนี้ไง อินเนน35
หมาโดนด่า
ที่หมายเลข8 8แม่ติดพี่วันเอาละครับบอลที่เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนจับด้วยซ้ายเจ้าอ้วนแม่มาได้แม่ดุยได้แกสุดยอดนะเจ้าอ้วนนะ รูปลาไม่อุปสรรคนะพี่วันเปิดจังหวะนี้ ลึกเกินไป
แม่
เดี๋ยวรู้กันไปจากประตูครับผมได้ เดี๋ยวคุณต่อสู้คนเตะนะสวัสดี
อ๋อ ตาต้า
หายเลยหมายเลข10หมายเลข10แม่ตัวจริงของทีม หมายเลข10โดนดึงกันอยู่ได้ทุ่มครับทางด้านนั่นเอง ทุ่มมาให้8 8ไปที่35ไปที่10 10 8แม่ยังไงฮะกรรมการว่าอะไรจังหวะกรรมการว่าจังหวะนี้แฮนด์บอลนะฮะ ปล่อยบอลเลยฮะเดี๋ยวโดนเหลืองนะฮะ เอสแล้วฮะ กรรมการจะเอสเอานะ ทีครับของด้านนี้ครับ มองแล้วบรรจง ปันแม่ ลงครับยังปฏิเสธออกไปได้
อะไร
กองเชียร์ทีนี้ก็เริ่มมีเสียงแล้วครับจากเมื่อกี้หยุดไปสักครู่ เอาละครับเฮียเดน17ลองยิงติดแต่ยังได้อยู่ แม่ล็อกมาสวยโดนสกัดทิ้งออกไป เห็นลูก เตะมุมอีกครั้งเล่นเร็วที่17 17แม่พี่วันเขาโดน17ยังมาได้มาตรงกลางยิงลูกนี้เรียบร้อย เอาละครับอินทนีครับตีเสมอเพชรบุรพาไปได้ครับ1-1 แหมเจ้าอ้วน ชิปครับจังหวะนี้ เห็นประตูมาไกลนะ เริ่มแต่จากตัวได้นะนิน หายนะนินหมายเลข10แม่ลูกนี้ไวจริงแต่เอาตัวมาอินนินไปที่ตรงกลางครับหมายเลข12ใส่ด้วยซ้ายจังหวะนี้ไม่ได้ เอาแล้วครับมาครับ ยิงโอ้เรียบร้อยครับ บุรพาครับขึ้นนำไปอีกครั้งครับเป็น2-1
ใครเตะเบอร์15ป่ะ โตไม่โตเหรอเกม
พี่โตหมายเลขที่เป็นของบุรพายิงไป2ลูกแล้วตอนนี้ยังได้ครับบุรพา หมายเลข10พี่ตูน
พี่การหยิบเหล้ากับโซดาให้หน่อย ฮะ
พี่วาน
อะไรนะ
พี่โต
ฮะ
โต มาที่พี่ทูน กรรมการไม่ว่าอะไรกรรมการไม่ว่าอะไร เปิดมา ลึกเข้าไป
สาว
พี่ธนินตอนนี้หมายเลข10 10แม่ยกเข้าขวาสวย10ยิงเอ้าเรียบร้อยไปอีกแล้ว เอาละครับ ตีเสมอแล้วเป็น2-2ครับจากผู้เล่นหมายเลข10เท่านั้นธนิน
แล้วอ่ะสนามบอลไป
หาพี่โต จะลองยิงฟรีคิกจังหวะนี้บ้าง ตับเข้าให้ ออกหลังไป
มีตูดมีตูด
ไหน
แจ๊ดแจ๊ดอะไรอย่างอ่ะโอ้ปัญญาอ่อนหนูมาเคยไปคุยกับพี่มา แค่กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เตี๋ยวเนื้อ
อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โอ้ยอันนี้หมายเลข10แม่ยกขวาโดนพี่โตโดนดึงแล้วจังหวะนี้ ฮัลโหล พี่ดามแม่ควายให้จังหวะนี้โนโน่ ตตีครับเจ้าชายหมาป่า จังหวะนี้พี่โต โอ้โหแน่นอนนะ สุดยอดจังหวะนี้พี่โตครับความสามารถเฉพาะตัวป๋าเขาเข้าซ้ายเหมือนเดิม แล้วก็ ป้าบพี่โต ไหนเข่าฮะครับอินทเนียสวนกลับหมายเลข8ไปที่35แม่พลิกตัวจังหวะนี้หมายเลข35ไปแล้ว แม่หลอกหนึ่งที หลอกหนึ่งทียิงเลย เพื่อนเรียกจนเสียงแหบนะฮะ ลูกนี้หมายเลข8ครับอินทนินพี่โตมง จังหวะนี้อาเสียบอลยังไงครับบอลไปด้านเวชบุรพาพิทูลพี่วันไปมาเตะครับหมายเลข8อินทนินโอ้จังหวะนี้ครับเปิดปุ่ม กรรมการว่ายังไงฮะอันตรายเล่นเร็วไม่ได้ฮะกรรมการคุยอยู่ฮะรับใบเหลืองไปฮะดูเพื่อนด้วยครับดูเพื่อนก่อนครับอย่าเพิ่งคุยกันครับ จังหวะเมื่อสักครู่ครับอันตรายครับเปิดปุ่มเข้าไป เกมแบบนี้ครับต้องส่งเด็กแว้นลงไปฮะ ลงไปทำเกม
การโยนลงไปเลย โยนใส่หัวเลยอ่ะ เอ็ดเลยลงไปเอ็ด
ลูกนี้เปิดมาเตะครับ พี่ดามยังได้อยู่ ได้ครับเป็นลูกทุ่งของด้านเวียดบุรพา ทุ่มมาวันนี้เจ้าอ้วนใหญ่และตัวบางเจ้าอ้วนแหม่ฟาวครับจากด้านหลังฮะ จังหวะนี้ครับผู้เล่นของอินเทอร์เน็ตนะอยู่ในเหลี่ยมที่ได้เปรียบกว่า เปิดมา ตรงนี้กรรมการผู้ต่อสู้รับไม่ได้ ควางเรามาให้ทางขวาให้พี่วันมาที่พี่ทูลมองแล้วเปิดไปที่เจ้าอ้วน แม่เดี๋ยวนี้ปล่อยครับถึงผู้รักษาประตู
เนี่ยดูบุหรี่วะ ให้บอลไปดูบุหรี่ปล่อยบอลไปดู บอล
วันนี้ บอลใครไม่ได้คุยด้วยบอล ทำบอล
หูหนวกไงวะ
วันนี้บุรพาอ้าวป๋าจ่ายบอลไม่ดี ยังไงหมายเลข10โยกโอ้โหมาตัดไม่ได้ทันครับทางด้านบุรพา ตรงนี้เตะและการยาวมาเจ้าอ้วนอีกแล้วเจ้าอ้วนแม่ใช้ไหลหักให้เพื่อนพี่โต ขาครับบุรพา
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อินทนินเปิดไปจังหวะนี้ไม่ได้ครับพี่วานสกัดมาพี่โตโดนกระแทกจากด้านหลัง ขอโทษเพื่อนกันไปนะ หลายจังหวะแล้วครับ คุณตัดสินบอกว่าหลายจังหวะแล้วครับจังหวะ รับไปเลยครับหมายเลข35ครับ ผู้เล่นอินทนินครับโดนไป2เหลืองแล้ว
นะ กินเหล้าดีกว่า
ถังขาถังขา
ขาครับขาครับไม่พอครับ สุดยอดฮะ นี่ครับโรนัลโดไพจิตร พี่โทนปัน นี่ไง ฟาวครับฟาวครับ ตั้งแต่ฮะ เป็นเหลี่ยม เป็นในเขตที่รักษาผู้ประตูรักษา
สามตัว
ประตูนะ
สามประตู
อินทนินมาที่12 12มาที่8 8ไปที่12 12ไม่ทันนะจังหวะนี้ออกหลังไป เป็นลูกตั้งแต่จากประตูครับ หาบุรพา พิทูลเปิดไปเจ้าอ้วนแม่ปล่อยให้เพื่อน ไม่ได้สติ แม่สติน้องอุ๋ยเลยเมื่อกี้พี่โต พี่โตเข้าซ้าย แล้วก็ยิงจังหวะนี้ ตอนเตะจากประตูครับผมได้เบบุรพาเอ้ยอินทนินครับขออภัย สั้น โอ้เข้าเป้าไปวันนี้สวยครับ35เอาบอลลง ไปใช้สปีดยังไงผ่านไปทุกนี้เรียบร้อย เอาแล้วครับ อินทนินมาได้ประตูท้ายเกมครับ ขึ้นนำวิบูรพาไปแล้ว3-2เบอร์35ครับ ตอนนี้ครับ ทวนปานยิงตรงนี้ออกข้างไปครับ เป็นลูกทุ่มครับทางด้านอ้าว บอลทำไมทำอย่างนั้น ทัตติงงหมดเลย พี่ทูด ไปที่พี่วัน กลับมาที่พี่ทู พี่ทูนมองแล้วชิปไปจังหวะนี้พี่ดำ แม่จังหวะนี้ไม่ดี ออกข้างไปฮะ แม่ฟิตจริงๆเลย แน่นอนเลย เวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับผมในครึ่งเวลาแรก เปิดมาวันนี้หมดสกัดไม่ได้ครับท่านอินทนิล
โอ้โหแจ่มจริงๆเลยที่นั่งกินมาสั่งตอนแรกนั่งค่อยๆลงมาตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็นอน
ลูกนี้เจ้าวุ้นยิงแม่โดนไม่เต็มเอ้าเสาตูปัดออกมาพี่วัน ทำงานออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งแต่จากประตูของด้านอินทนิล เล่นได้มาครับหมายเลข35เปิดติดพี่ดำ เปิดไปอันนี้ไม่ถึง เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะ ใกล้จะหมดแล้วครับผู้ตัดสินก็มองเวลา ผู้ตัดสินครับปล่อยลูกหมดเวลาครึ่งแรก อีกหนึ่งครับนำทางด้านบุรพา